ตัวนี้นะคะเป็นจานดิสเบรกนะคะของ MAZDA ตัวนี้เป็น MAZDA ไฟเตอร์ นะคะ MAZDA ไฟเตอร์ โอเค เดี๋ยวมาดูก่อนนะคะ หน้าแปลน เส้นผ่าศูนย์กลางเลยนะคะ สิบ นิ้วนะคะ อยู่ที่ สิบ นิ้ว แล้วก็ รูในจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก รูนะคะ รูในจะอยู่ที่ สิบ มิลค่ะ เขาก็จะขนาดเท่าๆกันทุกรูเลยนะคะ โอเค กลับดูอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยววัดตรงนี้ก่อนนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ มิลค่ะ ความหนานะคะ แล้วก็วงใน วงในนะคะอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ค่ะ วงในอยู่ประมาณ หก นิ้วนะคะ น่าจะเท่ากัน อันนี้หน้ากว้างก็น่าจะเท่ากันสองด้าน ใช่ค่ะ สิบ นิ้วเท่ากันนะคะ ตัวนี้นะคะ MAZDA ไฟเตอร์ นะคะ ก็วัดตามนะคะ วัดตามแบบนี้เลยนะคะ เพื่อกันความผิดพลาด เวลาที่เราสั่งซื้อนะคะ